ช่องของเรานำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหาร เรือรบเรือดำน้ำรถถังเครื่องบินและอาวุธล้ำสมัยทั่วโลก เรือดำน้ำ HTMS Chang S ยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นก้าวสำคัญของกองทัพเรือไทยในการยกระดับขีดความสามารถทางทะเลให้ทันสมัย โดยเรือลำนี้ได้รับการพัฒนาจากแบบเรือชั้นหยวนของจีนในรุ่นที่ออกแบบเพื่อการส่งออก เรือ S ยี่สิบ นี้ถือว่าเป็นเรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้า ที่ออกแบบมาเพื่อการปฏิบัติภารกิจหลากหลาย ทางด้านการสอดแนมต่อต้านเรือผิวน้ำต่อต้านเรือดำน้ำและการป้องกันชายฝั่งอย่างมีประสิทธิภาพ เรือ HTMS Chang มีระวางขับน้ำประมาณ สองพันสามร้อย ตันเมื่อดำและ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ตันเมื่ออยู่บนผิวน้ำตัวเรือมีความยาวประมาณ หกสิบหก เมตร ความกว้าง แปด เมตร และกินน้ำลึก ห้าจุดสี่ เมตร ตัวเรือออกแบบมาให้เงียบที่สุดเพื่อลดโอกาสการตรวจจับจากศัตรู ระบบลดเสียงและการออกแบบภายในที่ทันสมัยช่วยให้สามารถทำงานได้ในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบขับเคลื่อนของเรือเป็นแบบดีเซลไฟฟ้า ประกอบด้วยเครื่องยนต์ดีเซลกำลัง หนึ่งพันสองร้อย กิโลวัตต์จำนวน สี่ เครื่องและมอเตอร์ไฟฟ้าที่ขับเพลาขับเคลื่อนเพียงเส้นเดียว ความเร็วใต้น้ำอยู่ที่ประมาณ สิบแปด นอตและบนผิวน้ำประมาณ สิบเอ็ด นอตดำน้ำได้ลึกมากกว่า สามร้อย เมตร และมีระยะปฏิบัติการไกลกว่า แปดพัน ไมล์ทะเลเรือสามารถปฏิบัติภารกิจได้ยาวนานกว่า หกสิบ วันโดยไม่ต้องขึ้นสู่ผิวน้ำบ่อยครั้ง ลูกเรือที่ประจำเรือมีประมาณ สามสิบแปด นายรวมทั้งเจ้าหน้าที่และทหารเรือระบบต่างๆภายในเรือออกแบบให้ใช้งานง่ายลดความเหนื่อยล้าและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ระบบบริหารการรบที่ทันสมัยรวมทุกข้อมูลจากโซนาร์เรดาร์ระบบนำทางและระบบควบคุมอาวุธเข้าไว้ในศูนย์ควบคุมเดียวกัน ทำให้เรือสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ เรือดำน้ำลำนี้ติดตั้งโซนาร์หลายแบบ ทั้งแบบติดหัวเรือแบบด้านข้างและโซนาร์ลากท้ายช่วยให้ตรวจจับได้ครอบคลุมทุกทิศทางส่วนเรดาร์ใช้สำหรับการนำทางและตรวจจับเป้าหมายขณะอยู่ที่ระดับผิวน้ำ อาวุธหลักประกอบด้วยท่อยิงตอร์ปิโดขนาด ห้าร้อยสามสิบสาม มิลลิเมตร จำนวน หก ท่อสามารถยิงตอร์ปิโดขนาดใหญ่ขีปนาวุธต่อต้านเรือและวางทุ่นระเบิดใต้น้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตอร์ปิโดที่ติดตั้งมีระบบนำวิถีผ่านสายสัญญาณ ช่วยเพิ่มความแม่นยำในการโจมตีเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นเรือรบผิวน้ำหรือเรือดำน้ำของข้าศึกบางรุ่นของเรือ S ยี่สิบ ยังสามารถติดตั้งขีปนาวุธ วาย เจ แปดสิบสอง ที่สามารถยิงจากใต้น้ำสู่เป้าหมายผิวน้ำ เพิ่มขีดความสามารถในการโจมตีระยะไกล HTMS Chang มีบทบาทสำคัญในยุทธศาสตร์การป้องกันทางทะเลของประเทศไทย โดยเสริมสร้างศักยภาพในการควบคุมและปฏิเสธพื้นที่ทะเล ซีดีเนียล ในย่านอ่าวไทยและทะเลอันดามันเรือดำน้ำมีความสามารถในการซ่อนตัวและคุกคามศัตรูจากใต้น้ำได้ตลอดเวลาส่งผลให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถเคลื่อนไหวทางทะเลได้อย่างเสรี นอกจากศักยภาพด้านการรบแล้วเรือยังสนับสนุนภารกิจร่วมกับพันธมิตรและประเทศเพื่อนบ้าน ผ่านการฝึกร่วมการสื่อสารทางยุทธวิธีและการปฏิบัติการร่วมในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน ระบบภายในสามารถอัปเกรดได้ในอนาคต ทั้งในด้านการสื่อสารผ่านดาวเทียมและการเชื่อมโยงกับระบบไร้คนขับ ความอยู่รอดของเรือยังได้รับการพิจารณาอย่างรอบด้าน ด้วยระบบควบคุมความเสียหายแบบอัตโนมัติ ระบบสำรองพลังงานและการออกแบบตัวเรือแบบแยกโมดูลเพื่อให้ง่ายต่อการซ่อมบำรุง การปฏิบัติการของเรือมีการผสานร่วมกับเรือรบผิวน้ำ อากาศยานลาดตระเวนและเรดาร์ชายฝั่งเพื่อสร้างแนวป้องกันหลายชั้น การจัดหาเรือลำนี้จากประเทศจีนไม่เพียงแค่เป็นการซื้อยุทโธปกรณ์ แต่ยังเป็นการสร้างความร่วมมือด้านเทคโนโลยี การฝึกอบรมและการพึ่งพาตนเองในระยะยาวเรือดำน้ำลำนี้ยังนำไปสู่การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เช่นฐานเรือดำน้ำศูนย์ฝึกอบรมและโรงซ่อมบำรุงที่ทันสมัย กำลังพลที่ปฏิบัติงานบนเรือต้องผ่านการฝึกอบรมอย่างเข้มข้น ทั้งในสถานการณ์จำลองและการฝึกจริง เพื่อให้มีความชำนาญและตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างทันท่วงที ความสามารถในการปฏิบัติงานในสภาวะความขัดแย้งที่ซับซ้อนแสดงถึงความพร้อมของกองทัพเรือไทยในการรับมือภัยคุกคาม เรือดำน้ำ HTMS Chang ยังมีบทบาทในด้านข่าวกรองและการเฝ้าระวังทางทะเล โดยใช้เซ็นเซอร์ที่ทันสมัยในการตรวจสอบการเคลื่อนไหวของเรือและกิจกรรมในทะเล ซึ่งสำคัญต่อการปกป้องพื้นที่เศรษฐกิจจำเพาะของไทย ในอนาคตมีแนวโน้มว่าเรือจะได้รับการพัฒนาเพิ่มเติม เช่นการติดตั้งระบบขับเคลื่อนอากาศอิสระ เอ ไอ พี เพื่อเพิ่มระยะเวลาการดำน้ำและการเชื่อมต่อกับระบบอัตโนมัติหรือดาวเทียม เพื่อยกระดับศักยภาพของกองทัพเรือไทยในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เรือดำน้ำลำนี้ถือเป็นก้าวสำคัญของไทยในการยืนหยัดปกป้องอธิปไตยทางทะเล สร้างความมั่นใจแก่ประชาชนและเป็นสัญลักษณ์ของกองทัพที่พร้อมรับมือกับความท้าทายทุกรูปแบบในอนาคต หากคุณชอบเนื้อหาเกี่ยวกับเทคโนโลยีอาวุธทันสมัยและข่าวสารด้านกลาโหมจากทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่น่าสนใจ